คุณผู้ชมครับ อ่านหน่อยสิขออนุญาตนะเพื่อความเป็นธรรมกับพวกเขา เราไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะ
ค่ะ
ทุกคนยังบริสุทธิ์ตราบใดหมายจับยังไม่ออกหมายจับออกก็ยังไม่ผิดถ้าตราบใดศาลยังไม่ตัดสินผมเริ่มต้นจากวอแหวนเอ๊ะให้ทำเพจมามีวอกับชอทำเสร็จหรือยังเนี่ย เอาวอแหวนก่อน
วอแหวน
แป๊บหนึ่งนะเอาไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่วันนี้วลีค่ะ
ประโยชน์นี้คุณผู้ชมฮะประเด็นก็คือวอกับชอเนี่ยถามว่าสัมพันธ์กันยังไงเอาง่ายๆเพจกูอีแฉเนี่ยเขาติดแฮชแท็กแล้วเขาบอกว่าชี้เป้าบุคคลนี้มีส่วนรู้เห็นกับตั้มแล้วก็บอกลุยชนข่าว
ค่ะ
ขอบคุณกูอีแฉ เหนื่อยอีกละ เพราะเราก็พยายามตามคุณผู้ชมฮะ ด้วยความเคารพนะ มันมีสิทธิ์ที่ว่าตอนนี้ตำรวจกำลังตามคนใกล้ชิดตั้ม1สมบัติตั้มยังหาไม่เจอบางส่วน
ค่ะ
2มีรายงานว่าเงินของตั้มที่ถูกอายัดได้30ล้านแต่เบื้องหลังอาจจะมีเป็น100 ล้านนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้า100 ล้านถึง300 ล้านถ้าตั้มมีแล้วไม่ได้อยู่ในบัญชีใครมันเอาเงินตั้ม300 ล้านไปไว้ไหนคุณผู้ชมฮะตั้มทำอะไร เป็นข้อสันนิษฐานนะแล้วกูอีแฉเขาก็ทิ้งทุ่นมาเราเรียกว่าวอก่อนแล้วกันนะผมจะเริ่มไปจากวอก่อนฮะแล้ววันนี้ด้วยความเคารพ ทุกอย่างเนี่ยมันมาจากตั้มแล้ววอโพสต์ตัวเองลงโซเชียลแล้วก็คงไม่นึกว่าวันนี้มันจะกลายมาเป็นหลักฐานให้คนกลับมาขุด
ค่ะ
เปิดภาพวอกับตั้มขึ้นมาหน่อยวอ ไม่ใช่วอพระนะอันนี้คือวอคนนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดมันจะมีภาพที่อยู่คู่กับตั้มด้วยนี่ใช่ไหมทีมงาน ภาพวอมีหลายอันใช่ไหมอ๋อมีเอาวอก่อนแล้วกันนะปรากฏว่าวันนี้ทางวอเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะตัวละครสำคัญที่กำลังสงสัยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วคุณเนี่ยไปรู้เห็นเรื่องเกี่ยวกับเงินทนายตั้มหรือไม่เราไปพบว่าน้องวอเองเนี่ยก่อนหน้านี้เคยไปเกี่ยวข้องกับทางด้านของการเมืองท้องถิ่นนะฮะแล้วก็เคยเดินหาเสียงในชุมชนต่างๆ ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้โทรศัพท์ไปหาคุณวอเพื่อความเป็นธรรมกับเขาเลยคุณผู้ชมฮะบอกพี่วอรู้หรือยังว่าตอนนี้ภาพพี่วอเนี่ยมันว่อนไปในโซเชียลมีเดียไปหมดแล้ว ให้ความเป็นธรรมเขาหน่อยนะตอนแรกเขาโทรศัพท์คุยกับเราคุณผู้ชมฮะแล้วทันทีที่เราได้โทรศัพท์พูดคุยกันเนี่ยเขาก็บอกกับเราว่าจริงๆแล้วไม่ต้องห่วงช่อง8เดี๋ยววันนี้เขาจะให้สัมภาษณ์แล้วเขาจะขอชี้แจงทั้งหมดว่าเฮ้ยทำไมเอาผมเนี่ยไปโยงเรื่องกับขุมทรัพย์ตั้มอีกเป็น100 ล้านเนี่ยนะฮะเจ้าตัวยืนยันกับช่อง8ว่าผมไม่รู้ไม่เห็นและไม่เคยเกี่ยวข้อง คุณวอจะขอใช้สิทธิทางกฎหมายดำเนินคดีกับใครก็ตามที่กล่าวหาว่าผมไปรู้เห็นกับสมบัติเป็น100 ล้านของตั้ม ผมขอประกาศตรงนี้กับช่อง8ผมไม่เคยไปฟอกเงินและมันมีบางข้อมูล
ค่ะ
ไปบอกว่าผมเคยติดคุกแล้วตั้มช่วยแล้วก็เลยต้องมารับงานตั้มไม่เป็นความจริงคุณวอบอกผมไม่เคยติดคุกมาก่อน แล้วเจ้าตัวบอกเอางี้ช่อง8เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สภ.เมืองสมุทรสาคร เชื่อไหมว่าวันนี้ช่อง8ไปนั่งรอตอนแรกบอกจะมาเจอ อยู่ๆแกหายไปเลยฮะ แต่แกก็ยืนยันกับเราแล้วเพื่อความเป็นธรรมของแกก่อนฟังเสียงวอตัวละครลับที่ถูกสงสัยว่ารู้เห็น300 ล้านไหมเขาปฏิเสธฟังเสียงทางโทรศัพท์ฮะ
นานแล้วผมกำลังไปแจ้งความนะครับ ผมไม่เคยรู้จักกับเขาเลยครับ
อ๋อ พี่ไป
กำลังจะไปแจ้งความนะครับเนี่ยผมกำลังเข้าไปออกไปหา อาผมก่อนให้อาผมพาไปครับ
ทำไมเพจเขาไปโยงพี่กับพี่ตั้มอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมกำลังจะไปแจ้งความเนี่ย
อ๋อแล้วพี่เคยรู้จักพี่ตั้มไหม
ผมไม่รู้เลย ไม่เคยรู้เลยครับเช็คได้เลยครับ
เคยทำงานกับพี่ตั้มไหมครับ
ไม่เคยครับ
เอ๊ะแล้วทำไมเขาถึงไปโยงเป็นพี่
ใช่ครับเนี่ยนะผมกำลังจะไปแจ้งความเหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อแล้วโทษทีพี่มันมีข้อมูลเล็กๆที่เขาบอกว่าโทษทีนะพี่เพิ่งพ้นโทษอะไรไม่แน่ใจแล้วหลังจากนั้นออกมาทำงานพื้นที่อะไรเงี้ยอันนี้เรื่อง
เนี่ยครับ ไม่ผมขายของครับ
พี่ขายของใช่ไหม
ผมขายของขายรถขายข้าวช่วยแม่ผม
อ๋อ
ครับผม
พี่ทำงานกับพวกท้องถิ่นด้วยไหมพวก
ไม่ผมทำงานขายของแม่ผมครับแล้วก็ขายรถขายรถให้พี่ผม
ขายรถให้พี่
ใช่ครับ
แสดงว่าพี่ตั้มก็ไม่เกี่ยวแล้วก็พี่ก็ไม่เคยโทษทีไม่เคยมีโทษอะไรไม่เคยถูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเลยครับ ถูกต้องครับ
พี่เป็นนิติกรหรือว่าฝ่ายกฎหมายอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
ใครนะครับผมเหรอ
ใช่ใช่ทำอะไรเกี่ยวกับฝ่ายกฎหมาย
ไม่ ใช่ครับไม่ใช่เลยไม่มีเลยมั่วเลยครับผมแจ้งความแน่นอนเนี่ย
นี่ฮะเพราะฉะนั้นคุณวอก็จะขอดำเนินคดีผมไม่ใช่เป็นลูกน้องตั้มแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับขุมสมบัติของตั้มที่ยังหากันไม่เจอ ขณะที่วันนี้อีกอันหนึ่งอีกคุณผู้ชมฮะแต่ท่านนี้ก็ต้องชื่นชมบอกไม่ต้องปิดหน้าเพราะผมบริสุทธิ์ท่านนี้ก็ถูกตั้งข้อสังเกตเหมือนกันชอช้าง
ค่ะ
โดยมันมีภาพที่ไปสนิทสนมกับคุณตั้มซึ่งเอาจริงเนี่ยก็ไม่น่าจะแปลกมั้งถ้าสนิทสนมกันชอช้างมายังไง ใครเป็นคนลงข้อมูลนะก่อนหน้านี้
ก็มีเพจหนึ่งใช่ค่ะลงข้อมูลนะคะว่ามีภาพถ่ายที่ถ่ายอยู่กับทนายตั้มแล้วก็บอกว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดแล้วก็โยงว่าอาจจะเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเรื่องของการเอาทรัพย์สินของทนายตั้มมาเก็บไว้ให้หรือเปล่า
เพจต่างๆ และประเด็นก็คือคุณผู้ชมฮะในส่วนของชอช้างท่านนี้ก็จะมีผ้าอ๋อนี่ใครก็เจอพี่หนุ่มก็ต้องถ่ายรูปอันนี้เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ล่าสุดบอกว่าทำงานเทศบาลทำงานนิติกรจริงๆแล้ววันนี้เราก็ต้องขอบคุณเขามากนะเพราะเจ้าตัวกล้าเดิมพันเลยเฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะผมยังงงเลยว่าวันนี้ทำไมอยู่ๆเอาชอช้างอย่างผมไปเกี่ยวอีก
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมฮะเปิดภาพจริงเสียงจริงเจ้าตัวขึ้นมาเลยคุณโชติชัยมากูเป็นคนรู้จักกับทนายตั้มวันนี้ก็เปิดใจกับทางช่อง8อีกเหมือนกันนี่ตัวจริงเสียงจริง โดยวันนี้เราเดินทางไปคุยกับคุณโชติชัยคู่กันกับภาพเก่าๆที่เขาสนิทกับตั้มหน่อยฮะ ถามบอกว่าไปรู้จักกับตั้มได้ยังไงคุณผู้ชมฮะอ๋อมันเคยมีคดีเก่าประธานบอย
อืม
จำได้ไหมคุณผู้ชมไป search ประวัติของแกก็แล้วกันประธานบอยเนี่ยนะฮะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขาก็เลยมารู้จักกับตั้มโดยประเด็นก็คือว่าคุณโชติชัยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็ถูกกล่าวหาตอนนี้ถูกกล่าวหาว่าฟอกเงินไปช่วยตั้มจากประเด็นดังกล่าวขอยืนยันตัวเองไม่เกี่ยวข้องแล้วเชื่อว่านี่เป็นขบวนการกลั่นแกล้งอย่างนี้ป่ะเม
ค่ะ จากประธานบอย
ประธานบอยไหนเดี๋ยวท่านก็ไปพิสูจน์เอาแล้วกันเนี่ยนะฮะเอาไปว่าโดนกลั่นแกล้งหรือไม่เนื่องจากว่าเหตุการณ์ทั้งหมดผมเคยไปออกรายการของคุณพุทธ
ค่ะ
ก็คือต่างคนต่างคิดก็คือที่ผมจัดในอดีตอ๋อผมจำได้แล้ว
อืม
โอ้จำได้แล้วนี่ฮะ และโอ้นี่ขออนุญาต คือไม่ต้องขึ้นภาพประธานบอยเข้ามานะไม่รู้บอยไหนผมก็เลือนเลือนจำไม่ค่อยได้แล้วไม่ใช่ละขี้เกียจขึ้นศาล <laughs> เหนื่อยฮะประเด็นคืออย่างนี้ บอยเนี่ย เวลาเขาไปปรากฏตัวเนี่ยใครไปพูดถึงเขาเนี่ยแล้วเขารู้สึกเสียหายเนี่ยเขาใช้สิทธิ์ฟ้องหมดเลยผมยังจำได้อ๋อคดีนี้ผมกับตั้มเคยไปโรงพักด้วยกัน
อืม อืม
โดนกันสองคนฮะทั้งผมทั้งตั้มแต่สุดท้ายชนะ
อืม
จบแล้วปรากฏคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนซึ่งน่าจะโดนคุณบอยเขาใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องก็เลยทำให้เขารู้จักกับทนายตั้มถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แล้วเขาบอกเฮ้ยเป็นไปได้ไหมเรื่องนี้ผมโดนกลั่นแกล้ง
อืม
จะเป็นใครก็ไม่รู้แหละคุณผู้ชมฮะมากลั่นแกล้งซ้ำเติมผมอีกโดยเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนเพจต่างๆหาว่าผมเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าการกล่าวหาว่าเอาทรัพย์สินตั้มเนี่ยนะฮะมาฟอกหรือมาเก็บจริงๆแล้วเป็นไปไม่ได้เพราะเอาจริงๆเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตัวของคุณชอใช่ไหมคนนี้เขาเล่าว่าไงเมย์อธิบายหน่อย
ค่ะใช่ เขาบอกว่าเรื่องของการเอาทรัพย์สินคุณทนายตั้มมาเก็บเนี่ยเป็นไปไม่ได้ตามที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะคะเพราะว่า
เปิดเต็มจอเลยฮะ
ตอนช่วยงานเนี่ยเขาก็รักกันดีแต่ช่วงหลังทนายตั้มถอยห่างออกมาคือไม่ได้สนิทกันตั้งแต่ปี 65 แล้วและปัจจุบันก็ไม่ได้ติดต่อกับทนายตั้มและไม่เคยรู้เกี่ยวกับทรัพย์สินที่ยังหาไม่เจอด้วยเพราะฉะนั้นคือทางด้านของคุณชอเนี่ยคุณโชติชัยเนี่ยเขาเชื่อว่าคนใกล้ชิดอย่างคุณแจ็คกับคุณดาวน่าจะรู้เรื่องนี้เพราะว่าสองคนนี้ทำหน้าที่เป็นเหมือนเสมียนคอยดูแลเรื่องต่างๆแล้วก็ใกล้ชิดมากค่ะส่วนเรื่องเกี่ยวกับนายวอแหวนที่ว่าที่เคยทนายตั้มเคยช่วยเหลือให้ออกมาจากเรือนจำในคดียาเสพติดเนี่ยคนที่ไม่ได้คุยกับเราเมื่อกี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเรื่องนี้ออกมายืนยันแทนในวอได้เลยว่าไม่เคยมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วทนายตั้มช่วยเหลือมันเป็นคนละคดีกันแล้วเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีแต่อย่างใดที่ต้องให้ทนายตั้มมาช่วย
อ้าว แล้วถามบอกว่าเอาจริงๆแล้วเรื่องที่ไปถ่ายรูปคู่กันเนี่ยมันเป็นยังไงเมย์อุ้ยนี่เขาชี้แจงเยอะเหลือเกินเนี่ยนะฮะ
ใช่ชี้แจงเยอะมากเลยค่ะ
หลายเรื่องจังเลยแล้วยังไง
เขาบอกว่าเรื่องที่ไปถ่ายรูปกับทนายตั้มไปรับของที่ระลึกกับทนายตั้มที่ไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าประเด็นเรื่องนี้ที่เขาไปรับพวงกุญแจ ที่สำนักงานษิทราลอเฟิร์มของทนายตั้มไปจริงแต่สมัยนั้นก็เป็นสมัยที่สนิทกันก่อนที่จะแยกห่างกันเพราะช่วงหลังๆทนายตั้มร่ำรวยและทิ้งเพื่อนทิ้งคนรู้จักที่เป็นคนจนอย่างเราเขาบอกแบบนี้เขาพูดแบบนี้
โอ้โหพูดอย่างนี้เลยเหรอ ทนายตั้มร่ำรวยแล้วทิ้งพวกเขาแล้วยังไงต่อ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่านอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีงานวันเกิดของภรรยาทนายตั้มคือคุณเดือนเนี่ยที่จัดที่ห้องอาหารก็มีทางด้านของคุณชอช้างคุณโชติชัยเนี่ยไปด้วยเขาก็บอกว่าผมก็ได้รับเชิญไปงานร่วมกับทางด้านคนมีชื่อเสียงคนอื่นๆอีกหลายคนก็ถ่ายรูปกันแค่นั้นเองไม่มีอะไรก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นคนได้ไปด้วยส่วนที่ว่าเป็นคนพาคุณอั๋นโอกิอะค่ะเซียนพระชื่อดัง
อ๋อ
จ้างทนายตั้ม
ที่บอกว่าปรึกษา 3 ครั้ง3ครั้งโดนไปเกือบ5
เสียไป 4 ล้านอะ
ล้าน
ใช
และยังไงอ๋อเขาเป็นคนติดต่อ
่ เขาบอกว่าส่วนที่ว่าเป็นคนพาคุณอั๋นโอกิไปหาทนายตั้มเนี่ยก็เป็นเพราะว่าคุณอั๋นเนี่ยรู้จักกับคุณโชติชัยแล้วบอกว่าอยากได้ที่ปรึกษาที่เก่งทางกฎหมายตอนนั้นเขาก็ด้วยความที่รู้จักกับทนายตั้มก็มีแต่ทนายตั้มนี่แหละเขาก็เลยพาไปคุยกับทนายตั้มก็มีการเรียกค่าปรึกษาทางกฎหมายตอนนั้นเดือนละ
อั๋นไปหาตั้ม
200,000 บาท
เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เอาง่ายๆเขากำลังแจงว่าผมรู้จักตั้มเพราะอะไรยังไงถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือตัวเองเคยโดนฟ้องจากคู่ปรับเก่าพอโดนฟ้องก็รู้จักกับตั้มหลังจากนั้นมีคนอยากจะให้ไปปรึกษาตั้มตัวเองก็เลยพาไปก็คืออันโอกิ
ค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าพอตั้มเริ่มร่ำรวยอะไรขึ้นมาก็ไม่ค่อยเห็นพวกผมสนิทสนมอะไรกับผมอีกแล้วนะฮะโอ้มีอันนึงคุณผู้ชมฮะอันนี้เขาพูดเรื่องมูลนิธิอย่าลืมนะตั้มเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
มูลนิธิทนายประชาชน
คุณผู้ชมฮะกรณีที่เพจออยศรีเนี่ยออกมาเปิดโปงว่าข้อมูลตั้ม ที่มีการโพสต์ทำโพลความเห็นประชาชนว่าควรยุบมูลนิธิทนายประชาชนหรือไม่ส่วนตัวผมยอมรับว่าเห็นด้วยที่ควรจะยุบไปตั้งนานแล้วเนื่องจากมูลนิธิที่ต้องช่วยเหลือประชาชนไม่คิดเงินแต่ช่วงหลังทำไมคนนี้รู้เยอะจังเลย
อืม
ช่วงหลังมูลนิธิเรียกเก็บเงิน
อืม
คุณชอช้างก็คือ
คุณโชติชัย
โชติชัยบอกเลยว่ามันขัดอุดมการณ์ต่อความเป็นมูลนิธิดังนั้นเมื่อไม่มีตั้มวันนี้ยุบได้เลย ลองฟังเสียงคนที่เคยสนิทแต่เมื่อตั้มรวยเพื่อนคนนี้ ก็ถูกสะบัดทิ้ง
ผมว่าน่าจะเป็นจำเลยที่โดนพวกผมไปร้องเรียนไว้แล้วตอนนี้หนีหมายจับไปคดีประธานแมลงสาบประธานบอย
บอก
ถ้าไป search ใน YouTube จะเห็นว่าคดีประธานบอยหลอกคนไปเยอะแล้วเขาหนีหมายจับไป
แล้วพวกพี่เป็นคนไปร้อง
ผมเป็นคนไปก่อเรื่องแล้วพี่ตั้มเป็นคนดำเนินการตอนนั้นพี่ตั้มเขายังดีอยู่ช่วยฟรีนะครับ แล้วผู้เสียหายคดีนี้ที่ผมพาไปเนี่ยพี่ตั้มกับทนายอาคมอ่ะเรียกค่าทนายจากประธานบอยมาได้120,000ขอไม่เอาแม้แต่บาทเดียวขอให้ผู้หญิงไปเลยไม่เคยครับแล้วเลี้ยงข้าวทุกมื้อเลย
ช่วยก็คือช่วยด้วยใจ
ถูกครับแล้วผู้เสียหายวันนั้นออกรายการคุณพุทธด้วยแต่ผมต่างคนต่างคิดมาเมื่อก่อน มีผู้เสียหายหลายคนแกช่วยทุกคนเลย
ครับ
แกก็พาหนึ่งในนั้นไปร้องศาลฎีกาไอ้บอยก็โดนติดคุกไปที่ชุมพรใช่ครับแต่เขาโยงกันมั่วเลยไม่มีมูลเลยครับมั่วเลย
พอวันนี้คือเหมือนพอพี่ตั้มโดนเหยียบปุ๊บนี่ไปเลย
ใช่ครับใช่ครับเพราะผมจะคุยออยสีอยู่ตลอดเขาบล็อกไปหมดแล้วเขาอยู่ในกลุ่มแล้วเรามีกลุ่มกันอยู่
ครับ
เขาจะกลุ่มไปตอนสมัยเขาเริ่มมีตังค์อะ
ปี6
ประมาณ6566เนี่ยครับเขา
6 6 สัก3 ปีที่แล้ว
ใช่แล้วก็อย่างคนใกล้ตัวเขาอย่างพี่อาคมอ่ะเป็นคนที่แบบว่า เป็นกุนซือเขาเลยนะก็เขาก็
ช่วงนั้นก็หายไปเหมือน
หายแล้วก็พี่เบียร์เนี่ยที่จริงไม่น่าหายเลย พี่เบียร์คนขับรถเนี่ยคือ เราเห็นพี่เบียร์เมื่อไหร่เราเห็นพี่ตั้มที่นั่น พี่เบียร์เขาชิ่ง
คู่กันเลย
ใช่แล้วพอพี่ตั้มลงข่าววันแรกพี่เบียร์ก็โพสต์คนสนิทกันเลยนะครับโพสต์ว่ากรรมใครกรรมมัน แกโพสต์อยู่ไม่กี่วันเองแล้วแกก็ลบทิ้ง
มีเรื่อง
พอพี่ตั้มโดนแต่ว่าแกรู้อะไรลึกๆแต่รู้สึกว่าแกก็โดนตำรวจเรียกไปแล้ว
ครับ
พี่เบียร์น่าจะรู้ทุกเรื่องผมเซลฟี่พี่ตั้มเป็นร้อยภาพเลย เพราะว่าเราเจอช่วงนั้นอ่ะมันออกข่าวบ่อย
ครับ
เราก็เจอกันบ่อยแล้วขึ้นศาลน่ะบ่อยมากเราก็เจอก็เซลฟี่ปกติ
ครับ ครับเหมือนเจอกันก็เซลฟี่
ครับ ใช่วันนั้นแกไปฝรั่งเศสแต่ผมไม่รู้ว่าไปกับพี่อ้อยนะตอนนั้นแกเริ่มไม่นี่แหละแล้วแกโทรตามพวกผมว่าเฮ้ยไปเอา
ของที่ระลึก
ของที่ระลึก
อ่า
เป็นรถเฟอร์รารี่
ขาที่เป็นพวงกุญแจ
ใช่แล้วแกให้ผมดูแฟ้มหนึ่ง แกบอกว่าเนี่ยเขาจ้างพี่ อยู่ฝรั่งเศสน่าจะเป็นแฟ้มพี่อ้อยเขาจ้างพี่เดือนละ300,000ไม่ต้องทำอะไรเลยที่ปรึกษาผมสันนิษฐานว่าเป็นแฟ้มพี่อ้อย
อ๋อ
แกเปิดแต่แฟ้มให้ดูผมไม่ได้อ่านไงผมไม่ได้สนใจไง
เขาแค่รู้ว่าคนคนนี้จ้างเขา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่เขาบอกว่าอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่ได้เดือนละ300,000จ้างเป็นที่ปรึกษา
อ่า
หลังจากนั้นนะเขาก็ เริ่มรวยๆขึ้นรวยแบบก้าวกระโดด หลังจากเปิดษิทรา Law Firm นะครับรวยแบบก้าวกระโดดแล้วก็
คุณผู้ชมโอ้โหคนนี้สำคัญมากเลยพี่อะไรนะ
พี่โชติชัยค่ะ
คุณผู้ชมฮะพี่โชติชัยนี่ข้อมูลแน่นมากแล้วรู้จักตั้งแต่ตั้มอดีตยันปัจจุบัน
ใช่
ต้องขอบคุณพี่มากนะฮะที่วันนี้ออกมาเปิดเผยข้อมูลหนึ่ง สิ่งที่ตั้มทำกับคนรอบกายคนรอบกายตั้มไปหมดเลยเพราะขนาดพี่อาคมทนายความ
ค่ะ
เคยช่วยตั้มเรื่องว่าความเขาก็ไม่เอาตั้มแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้ววันนี้พี่อาคมทนายความทำไมไปทำงานให้กับเมียตั้มไปเป็นทนายความเดี๋ยวค่อยเล่าหนึ่งอาคมก็ไม่เอาเพราะตั้ม จะใช้คำว่ายังไงดีพอร่ำรวยแบบก้าวกระโดด เปลี่ยนไป สองไล่เรียงมาเบียร์คือคนที่ติดตามตั้มตั้งแต่อดีตเลยคุณผู้ชมฮะซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะไปเบียร์ต่อด้วยเนี่ยนะฮะ แต่น่าสนใจเมื่อกี้ทิ้งติ่งนิดเดียวที่สัมภาษณ์พ
พี่โชติชัย
ี่โชติชัย คุณผู้ชมได้ยินเฟอร์รารี่ป่ะ น่าสนใจนะเพราะเมื่อกี้เสียงสัมภาษณ์บอกเขาเปิดแฟ้มให้ดูเขาเจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็มีรถเฟอร์รารี่แล้วก็มีกุญแจ คุณผู้ชมครับ นี่หรือเปล่าที่เขากำลังสงสัยว่า 71เนี่ยไปลงบ้าน
ค่ะ
30เนี่ย มันไปลงรถหรือเปล่า
อืม
แต่รถคันนี้ยังไม่มีใครเจอนะต้องให้ความเป็นธรรมตั้มก่อน
ยังไม่ใช่
แต่ท่านนี้เพิ่งพูดเมื่อกี้นี่ประเด็นใหม่นะที่ได้ยินจากเสียงเลยนะฮะนักข่าวไม่ได้เขียนใส่มาเนี่ยนะฮะ เขาบอกเปิดแฟ้มแล้วเจอรถกุญแจเฟอร์รารี่ เอาละสิฮะ แสดงว่าไอ้เรื่องที่เพจช่วยเหลือสังคมบิ๊กเกียนก็ดีอะไรต่างๆเขาลงเรื่องรถ30กว่าล้าน เอ๊ะ เอาเงินไปซื้อเฟอร์รารี่เลยเหรอหรือไม่ กลับมาตรงนี้ เรื่องนี้สำคัญเบียร์คือใครเบียร์คือคนที่วันนี้ บิ๊กเกียนเนี่ยเขาหางานมาให้ทุกวันใช่ไหมไหนเปิดเพจบิ๊กเกียนหน่อยคุณผู้ชมฮะล่าสุดเบียร์ก็คือคนนี้แหละไม่ต้องอ้อมค้อมแล้วคุณผู้ชมฮะ เพจที่เขาเขียนว่าต้องขนลุกไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งทีมงานอ้าวเธออ่านหน่อยสิ
คุณพุทธต้องขนลุกขนลุกสายลับบิ๊กเรียนรายงานว่าตำรวจรู้แล้วใครปลอมเพจเฉินคุณจัดฉากหลอกเงินเจ๊อ้อย39ล้านค่ะ
คุณผู้ชมครับน่าสนใจเมื่อกี้เพื่อนรักอดีตที่เคยรู้จักก็บอกเห็นรถเฟอร์รารี่แล้วก็กุญแจตอนเปิดแฟ้มบอกไปรู้จักกับเศรษฐีนีคนหนึ่งซึ่งก็คือพี่อ้อย บิ๊กเกียนบอกว่าตอนนี้รู้แล้วใครเป็นคนจัดฉาก39ล้านคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมมันไปเกี่ยวข้องกับกรณีเรื่องที่บอกว่านุกับสาลินีโดน
ค่ะ
สแกมเมอร์ในการดูดเงินไปจากการจ้างดาราเฉินคุณไม่ต้องทวนอะไรเยอะๆแล้วเพจต่อมาของบิ๊กเกรียนที่ลงเอาไว้ฮะเขาบอกเป็นตัวใบ้เอาไว้คุณผู้ชมฮะว่าแสดงว่าไอ้คนที่บอกว่ามันเป็นมิจฉาชีพอ่ะมันถูกสร้างขึ้นมานึกออกใช่ไหมฮะมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะเอามาไปหลอกพี่อ้อยว่าเนี่ยเราโดนแฮ็กเงินเพราะไอ้มิจฉาชีพแต่เมื่อวานคุณสนธิกับอาจารย์ปานเทพน่าจะพูดว่ามันไม่มีจริง อีมิจฉาชีพตัวนี้คุณผู้ชมฮะมันคือตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมา ขอขึ้นข้อความบิ๊กเกียนก่อนฮะบิ๊กเกียนเขาบอกบอใบไม้เป็นบอใบไม้คนสนิทตั้มที่สร้างอวตารขึ้นมาว่าเป็นมิจฉาชีพ
ค่ะ
เพื่อจะบอกว่าโดนดูดเงินแล้วจะไปเอา39ล้านจากพี่อ้อย เพื่อความเป็นธรรมกับบอใบไม้อีกเปิดภาพเบียร์ขึ้นมาให้ดูหน่อยเบียร์คือคนที่เคยขับรถให้ทนายตั้ม
ใช่ค่ะ
และเมื่อทนายตั้มโดนจับเบียร์ก็พบว่าเป็นไปตามกรรม
อืม
แล้วเมื่อกี้พี่ชอช้างของผมก็บอกคุณคิดดูขนาดเบียร์เนี่ยเขายังไม่เอาตั้มเลยทุกวันนี้
อืม
คนใกล้ตัวตั้มเนี่ยไม่มีใครเอาตั้มล่าสุดคุณผู้ชมฮะเราก็เลยถามด้วยความเคารพเพื่อความเป็นธรรมกับเบียร์ ขึ้นข้อความเบียร์ให้ดูหน่อยได้ไหมเพราะเบียร์เองคือคนแรกๆเลยคุณผู้ชมฮะที่สนิทกับตั้มแล้วอยู่ๆก็เพิ่งจะห่างหายจากตั้มดันถูกไปสงสัยว่าไปเกี่ยวข้องกับการร่วมขบวนการเป็นอวตารสร้างตัวละครขึ้นมาเพื่อจะหลอกเงินพี่อ้อยเพจเบียร์คนสนิทตั้มครับขึ้นเต็มจอฮะเอาตัวนี้ขึ้นจอ
ค่ะ ค่ะ
เต็มจอเลยครับอ่ะอธิบายอ่านหน่อยฮะ
เบียร์เป็นคนขับรถให้กับทนายตั้มแล้วก็ได้รับเงินเดือนในอัตราปกตินะคะแต่ลาออกเมื่อต้นปีค่ะก็คือวันที่15มกราคม67เบียร์ยอมรับว่ารู้จักกับพี่อ้อยจริงแต่ไม่รู้เรื่องเงินของพี่อ้อยและไม่มีความรู้เรื่องการสร้างเพจอวตารด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราถามแยกอเมเธออ่านต่อเลยจ้ะทีละคำถามก่อนจะฟังข้อมูลทั้งหมด
ค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นถามตอบกับเบียร์เนี่ยแหละฮะ
เราถามเบียร์ว่ารู้เห็นเกี่ยวกับเงินของพี่อ้อยหรือเปล่านะคะคุณเบียร์ตอบทางทีมข่าวช่อง8ของเรานะคะก็คือพูดคุยกับทางด้านน้องบีชมพูนุชค่ะบอกว่าไม่ได้มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไปรู้ไปเห็นตำรวจเรียกผมไปสอบปากคำหมดแล้วถ้ามีความผิดก็คงถูกจับกุมไปแล้วค่ะ
คือเบียร์ตัวจริงเขาเป็นคนเงียบมากนะตั้งแต่สมัยผมเจอหรือเขาจะคุยเก่งกับตั้มก็ไม่รู้แต่เจอทีไรเขาเงียบเงียบนี่ฮะ
ค่ะ
อ่ะ
หน้าที่2 ค่ะ
หน้าที่สอง
เราถามว่าเบียร์คุณถูกโยงเป็นคนสร้างเพจปลอมของเฉินคุณหรือไม่คุณเบียร์ตอบว่าผมไม่มีส่วนรู้เห็นค่ะยืนยันว่าไม่ได้ทำเพจปลอมแล้วก็ไม่ได้เก่งด้านไอทีขนาดนั้นด้วย คำถามสุดท้ายค่ะเราถามว่าเอ๊ะคุณเบียร์มีข้อมูลว่าคุณเป็นคนเอาเงิน1ล้านที่แบ่งมาจากค่าออกแบบ9ล้านให้กับพี่สาวภรรยาทนายตั้มคือคุณดาวหรือเปล่าคุณเบียร์บอกเรื่องนี้ให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้ว
อ๋อ แป๊บหนึ่งนะต้องขึ้นข้อความนี้ค้างเอาไว้ขึ้นผังเงินเท่าไหร่นะ9ล้าน
9ล้านอันนี้ค่าออกแบบโรงแรม
อ่ะขึ้นเกือบผังเงิน9ล้านหน่อยสิที่มันกระจายเส้นทางคุณผู้ชมอย่าสับสนนะตัวละครมันเยอะจริงๆเราถึงเล่าช้าๆได้ไหมผังเงิน9ล้านน่ะ
ค่ะ
ที่มันกระจายไปไหนมาไหนอ่ะเรื่องออกแบบใช่ไหม
ใช่เรื่องออกแบบค่ะ
แล้วตำรวจไปเจอว่าเอาจริงออกแบบโรงแรมจริงนะมัน3ล้าน5แล้วปรากฏว่ามันมี1ล้านเนี่ยมีคนเอาไป
พี่ดาว
แล้วก็มี 4.5 ล้านเนี่ยเอาไปเก็บที่บ้าน
ใช่ค่ะ
เขาก็เลยสงสัยว่าเบียร์เนี่ยเป็นคนขนเงินที่เหลือไปหรือเปล่าใช่ไหม
ตัว1ล้านที่อยู่กับคุณดาวเนี่ยตรงนี้มีการสร้างข้อสงสัยว่าคุณเบียร์เป็นคนขน1ล้านให้กับคุณดาวหรือเปล่าแล้วทำให้คุณเบียร์ได้ส่วนแบ่ง 100,000 บาทจากในกอง1ล้านนี้หรือเปล่าคุณเบียร์ก็ตอบว่าเรื่องนี้ให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้วค่ะ
แต่เบียร์ไม่ได้ตอบตรงๆไม่เกี่ยวก็คือไม่เกี่ยว
แล้วก็บอกว่าเรื่องเงินส่วนแบ่ง 100,000 บาทนั้นไม่จริงมาตรวจสอบเส้นทางการเงินผมได้เลย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เบียร์กำลังพูดอันนี้ถือว่าต้องขอบคุณนะเขาบอกตรวจสอบได้เลยมีเสียงเขาใช่ไหมอ๋อเป็นข้อม
ค่ะ ไม่มีค่ะอันนี้ให้เป็นข้อูมูลให้ค่ะ
ล เป็นข้อมูลที่เบียร์ออกมายืนยันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเอาไปว่าเขาไม่รู้ไม่เห็นใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ